ขอเถอะสกินซูเปอร์แมน กดเปิดครับผม เฮ้ย ได้จริงว่ะ เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย พูดถึงก็มาเลย โอ้ สุดยอด โอเค สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม ROV ทุกคนครับ ก็วันนี้มีกล่องใหม่เข้ามาอีกแล้วครับ เป็นกล่อง DC สุ่มสกินของแบทแมนนั่นเองครับ เป็นกล่อง DC สุ่มสกินของซูเปอร์แมนนั่นเองครับ เป็นสกินตัวใหม่ ของซูเปอร์แมนครับ ซึ่งราคาวางขายอยู่ที่กล่องละ 20 คูปองเท่านั้นครับสำหรับกล่องซูเปอร์แมนตัวนี้ครับ แต่ถ้าซื้อด้วยคูปองก็จะใช้ประมาณ 399 คูปองครับ เป็นสกินที่โคตรเท่เลย วันนี้ผมก็เลยจะมาลองสุ่มกล่องสุ่มสกินของซูเปอร์แมนครับ ด้วยคูปอง 188 คูปองนั่นเองครับ เผื่อดวงดีอาจจะได้สกินซูเปอร์แมนครับในราคาแค่ 188 คูปองครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าได้ก็คือคุ้มอย่างมากเลยครับ ก็ไปสุ่มกันเลยครับผมสำหรับกล่อง DC ซูเปอร์แมนตัวนี้ครับ ซึ่งฮีโร่ซูเปอร์แมนผมก็มีแล้วนะครับ ที่ต้องการก็คือ สกินนั่นเองถาวรด้วย ก่อนไปกดสุ่มครับมาสุ่มลอตเตอรี่กันก่อนดีกว่าครับ เพื่อเป็นการประเดิม เปิดดวงนั่นเองครับ มาสุ่มด้วยลอตเตอรี่หนึ่งครั้งก่อนเลยครับ ก่อนไปสุ่มกล่องอันนู้นครับ โอเคครับก็ไปสุ่ม กล่อง DC เลยครับ โดยการเข้าที่ไอเทมราคาพิเศษครับ แล้วก็มาสุ่มกล่องไอเทมใหม่กันเลยครับผม กล่องแรกจัดไปครับ 20 คูปอง กดเปิดมาครับผม 80 เพชร ครั้งแรกก็เกลือแล้ว ครั้งที่ 2 ครับ 1 2 3 ชิ้นส่วนสกิน มาที่ร้านค้าปกติบ้างครับ เหลืออีก 140 คูปองสุดท้ายนั่นเอง เพชรมันมี 80 กับ 40 นะครับ ถ้าได้เพชรที่ไม่ใช่ 80 กับ 40 แสดงว่าผมได้ฮีโร่ซ้ำนะครับ มาเปิดต่อเลยครับกล่องที่ 3 เปิดไปแล้ว ชิ้นส่วนฮีโร่ กล่องที่ 4 ครับ ชิ้นส่วนฮีโร่ เราซื้อไป 4 กล่องครับ แล้วก็ไปเปิดในคลังกันบ้าง 4 กล่องสุดท้ายครับผม มาเปิดอันนี้กันก่อนเลย 4กล่องครับ มาเปิดกันเลยผม กล่องที่1ชิ้นส่วนฮีโร่ อีกครั้ง โอ้ชิ้นส่วนฮีโร่น่าจะเจ๊งนะครับสำหรับคลิปนี้ 40 เพชร 80 เพชรครับผม เหลือ 20 คูปองสุดท้ายครับ กล่องสุดท้ายครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือไม่ครับ กดเปิดไป ขอเถอะ skin แบทแมน เฮ้ยไม่ใช่ ขอเถอะ skin ซูเปอร์แมน กดเปิดครับผม เฮ้ย ได้จริงว่ะ เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย พูดถึงก็มาเลย โอ้ สุดยอด อีกครั้งนะครับที่ผมพูดถึงว่าขอเถอะแล้วก็มาอีกครั้งครับ สุดยอดไปเลยครับสำหรับ skin ซูเปอร์แมนตัวนี้ครับ ด้วยราคาแค่ 188 คูปองเท่านั้นครับ ราคาเต็มมัน 500 กว่าคูปอง แต่มันลดเหลือ 399 คูปองครับ แต่ผมซื้อด้วยแค่ 188 คูปองเท่านั้นครับ ก็ได้ฮีโร่ ซูเปอร์แมนตัวใหม่นี้มาทันทีเลยครับ โคตรคุ้มเลย เฮ้ย ไม่คิดว่าจะมาจริงว่ะ นี่สุดยอด ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ